สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ SR Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศจากรีวิวรถยนต์ มาสู่โลกของรถไฟระดับพรีเมียมที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในประเทศไทยตอนนี้ นั่นก็คือรถไฟด่วนพิเศษรุ่นใหม่ล่าสุด DRC ปี 2025 นี่ไม่ใช่แค่การเดินทางธรรมดาแต่มันคือประสบการณ์ใหม่ขององค์การโดยสารด้วยรถไฟที่ถูกออกแบบมาให้ทันสมัย ล้ำสมัยและหรูหราในทุกมิติเหมาะทั้งสำหรับนักเดินทางนักท่องเที่ยวหรือแม้แต่คนที่ชอบเทคโนโลยีด้านการขนส่ง ไปเริ่มกันเลยครับ ตัดภาพ รถไฟ DRC 2025 กำลังแล่นเข้าสถานี ทันทีที่รถไฟ DRC 2025 แล่นเข้าสู่ชานชาลาสิ่งแรกที่คุณจะสังเกตได้คือดีไซน์ภายนอกที่ล้ำอนาคตทรงหัวรถไฟโค้งมนแบบแอโรไดนามิก คล้ายชินคันเซ็นของญี่ปุ่นแต่ก็ยังมีเอกลักษณ์ของไทยชัดเจน รถไฟขบวนนี้เป็นส่วนหนึ่งของรถดีเซลเรลคาร์หรือ DRC ซึ่งถูกพัฒนาให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เสียงเงียบลงใช้เทคโนโลยีเบรกแบบอัจฉริยะและประหยัดพลังงานยิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้ในการผลิตตัวรถเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบา แข็งแรงลดแรงต้านอากาศได้ดีและยังช่วยประหยัดเชื้อเพลิง นอกจากนี้ยังมีกระจกบานใหญ่พาโนรามาให้ผู้โดยสารได้ชมวิวสวยๆตลอดเส้นทางไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาป่าเขาหรือแม่น้ำ ลวดลายสีบนรถไฟรุ่น 2025 ก็ถูกปรับใหม่ให้ดูสปอร์ตมากขึ้น พื้นสีขาวตัดกับแถบสีแดงและเงิน พร้อมไฟเลดรอบคันที่ทำให้รถไฟดูหรูหราเป็นพิเศษในยามค่ำคืน ประตูรถไฟเป็นระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบเปิดปิดเงียบและปิดสนิทป้องกันฝุ่นและเสียงรบกวนได้ดี ที่สำคัญยังออกแบบให้รองรับผู้โดยสารที่ใช้วีลแชร์อีกด้วย แต่มหัศจรรย์ที่แท้จริงเริ่มขึ้นเมื่อคุณก้าวเข้ามาภายในขบวนรถไฟ ตัดภาพ ประตูเปิดกล้องเคลื่อนเข้าสู่ภายใน ยินดีต้อนรับสู่ภายในของ DRC 2025 สิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยคือความกว้างขวางโปร่งสบายไฟเลดให้แสงสีอุ่นๆทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นตลอดทั้งวัน เริ่มกันที่ห้องโดยสารชั้น 1 First Class ที่นั่งจัดแบบ 2+1 ทำให้คุณได้นั่งกว้างสบายและเป็นส่วนตัวมากขึ้นเบาะหุ้มด้วยหนังแท้มีที่วางเท้าพนักพิงปรับเอนได้แถมยังมีจอส่วนตัวสำหรับดูหนัง ฟังเพลง ทุกที่นั่งจะมีโคมไฟอ่านหนังสือ ปลั๊กไฟ USB โต๊ะพับสำหรับทำงาน และพนักพิงศีรษะแบบครอบศีรษะช่วยลดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดี มาดูที่ชั้นประหยัด Standard Class กันบ้างถึงแม้จะเป็นชั้นประหยัดแต่ก็ไม่ได้ดูถูกเลยครับเบาะนั่งนุ่มสบายระบายอากาศดีมีที่ชาร์จ USB ครบทุกแถวแถมมีพื้นที่วางขากว้างงกว่าที่คิด จุดเด่นอีกอย่างคือระบบปรับอากาศอัจฉริยะที่สามารถปรับอุณหภูมิอัตโนมัติตามจำนวนผู้โดยสาร และสภาพอากาศภายนอกทำให้อากาศภายในขบวนรถเย็นกำลังดี ไม่เย็นจัดจนหนาวเหมือนสมัยก่อน พื้นรถไฟใช้วัสดุป้องกันลื่นและมีชั้นซับแรงกระแทกทำให้แม้ตอนที่รถแล่นเร็วๆ ก็ยังเดินภายในขบวนได้อย่างราบรื่น ห้องน้ำก็พัฒนาไปไกลมากครับใช้ระบบชักโครกอัตโนมัติมีที่เปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กก๊อกน้ำแบบเซ็นเซอร์และที่สำคัญคือสะอาดมาก สำหรับสายเทคโนโลยีรถไฟรุ่นนี้มี Wi-Fi ให้บริการตลอดเส้นทาง และยังมีระบบ Infotainment ผ่าน QR Code ที่หลังเบาะให้คุณดูหนังเช็คเส้นทางหรือสั่งอาหารได้ทันทีจากมือถือ พูดถึงอาหารที่นั่งรับประทานอาหารก็ถูกปรับให้เป็นโซนคาเฟ่มีที่นั่งนุ่มๆเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติและเมนูอาหารไทยตะวันตกให้เลือกมากมาย รสชาติดีเกินคาดเลยครับโดยเฉพาะข้าวกะเพราไก่กับชาไทยเย็นบอกเลยว่าเด็ด พนักงานบนรถก็ต้องชมเลยครับบริการดียิ้มแย้มแต่งกายเรียบร้อยแบบมืออาชีพให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงแรมเคลื่อนที่มากกว่ารถไฟ ต่อมามาดูเรื่องสมรรถนะของรถไฟกันครับ DRC 2025 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลไฟฟ้าแบบไฮบริดรุ่นใหม่ซึ่งแรงกว่าประหยัดน้ำมันกว่าและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เมื่อคุณนั่งบนรถแล้วว่าจะรู้สึกเร็วกว่านั้น เพราะมันวิ่งได้อย่างเงียบและนิ่งมาก ระบบการสะเทือนของรถสามารถปรับตามสภาพรางได้อัตโนมัติ ช่วยให้รถไม่สั่นไม่โยนแม้จะเข้าโค้งแรงๆผู้โดยสารจึงไม่เวียนหัวหรือเมารถง่ายเหมือนเมื่อก่อน ระบบเบรกเป็นแบบไฟฟ้านิวแมติกพร้อมระบบ Regenerative ที่สามารถเก็บพลังงานจากการเบรกกลับมาใช้ใหม่ได้ ช่วยประหยัดพลังงานและยืดอายุการใช้งานของอะไหล่ ระบบประกาศในขบวนเป็นหลายภาษาทั้งไทยอังกฤษญี่ปุ่น และจีนมีจอมอนิเตอร์แสดงตำแหน่ง GPS แบบเรียลไทม์อีกด้วย เรื่องความปลอดภัยก็ครบครับมีกล้องวงจรปิดเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อน และปุ่มฉุกเฉินทุกโซน หากเกิดเหตุการณ์อะไรพนักงานจะได้รับแจ้งทันที มาถึงเรื่องที่ทุกคนรอฟังนั่นคือราคาตั๋วโดยสาร ค่าตั๋วรถไฟ DRC 2025 ถือว่าคุ้มมากๆครับสำหรับชั้นประหยัดจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ อยู่ที่ประมาณ 900 ถึง 1,200 บาทแล้วแต่ช่วงเวลาและประเภทตั๋วส่วนชั้น 1 จะอยู่ที่ประมาณ 1,800 ถึง 2,500 บาท เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับทั้งความสะดวกสบายเทคโนโลยีและความรวดเร็วบอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆ สำหรับคนไทยนักเรียนและผู้สูงอายุยังมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับการจองตั๋วก็ง่ายมากผ่านแอป SRT หรือเว็บไซต์ทางการสามารถเลือกที่นั่งได้ล่วงหน้าอีกด้วย เส้นทางหลักๆที่รถไฟ DRC 2025 ให้บริการคือกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพอุบลราชธานีและกรุงเทพหาดใหญ่โดยในอนาคตมีแผนจะขยายเส้นทางไปยังลาวและจีนตอนใต้ด้วย ก่อนจะจบคลิปนี้ผมขอพูดแบบตรงๆเลยครับ รถไฟรุ่นนี้อาจยังไม่สมบูรณ์แบบ 100% เช่นบางช่วงเวลาผู้โดยสารเยอะก็อาจแน่นหน่อย หรือเสียงเครื่องยนต์ยังมีอยู่บ้าง แต่เมื่อพิจารณาโดยรวมทั้งดีไซน์สมรรถนะการบริการและราคามันคือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของระบบรางไทย นี่ไม่ใช่แค่รถไฟแต่มันคือประสบการณ์การเดินทางรูปแบบใหม่ ที่ทำให้คุณหลงรักการนั่งรถไฟอีกครั้ง ใครที่กำลังมองหาทางเลือกใหม่ในการเดินทางระหว่างเมืองในไทย ผมแนะนำให้ลองนั่ง DRC 2025 สักครั้งแล้วคุณจะรู้ว่าการเดินทางทางรางก้าวล้ำไปไกลแค่ไหน จบแล้วครับสำหรับรีวิววันนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณเคยนั่ง DRC 2025 แล้วหรือยัง ประสบการณ์เป็นอย่างไรบ้าง มาแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าที่ SR Car Review แล้วเจอกันครับ จบคลิปพร้อมหน้าจอท้ายวิดีโอ โลโก้ช่อง ปุ่ม Subscribe และวิดีโอ